วันนี้พอดีว่าไม่อยากทำงาน
ค่ะ
ชวน
Thank God it's Monday.
สไลด์ของ
พี่เหวินครับ วันนี้พอดีว่าไม่อยากทำงานอยากชวนพี่เหวินไปเล่นเกมด้วยกันนะครับเดี๋ยวยังไม่บอกแต่ว่าเราจะไปเลือกทีมกันก่อนในห้องครัว
ขา เล่นอะไร ทำไมวันนี้ถึงไม่ทำงานกันคะ
เพราะว่าวันจันทร์มัน ทุกคนดูไม่มี motivation ในการทำงานเลยครับก็เลย
ทำไมพี่มีล่ะคะทำไมพี่มีล่ะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวให้พี่เหวินไปเล่นเกมก่อนเผื่อว่าพี่เหวินจะมี motivation กับการเล่นเกมมากกว่ากัน
โอเคได้ได้ ได้ปะ
โอเคครับเชิญพี่เหวินเลยครับ
ตอนนี้เลย
ใช่
ไม่มี motivation ในการทำงานกันเนาะ ฮะ
เดี๋ยววันนี้เราจะเล่นเกมกันนะครับ
เฮ้ยนี่กล้องอะไร เนี่ย
ไปพี่ติ๊งเดี๋ยวเราจะให้พี่ติ๊งไปเป็นหัวหน้าทีม ขอเชิญพี่เอกนะครับ แล้วก็หัวหน้าทีมก็คิดไว้ว่าอยากได้ใคร ถ้าสมมติว่าคนที่เราคิดไว้แบบไปเข้าคนอื่นก็ดึงชวนมาได้ เออแย่งมาได้อะไรอย่างเงี้ย โอเคเข้าเลย โอเคเข้าเลย
เกมปาลงช้าเพื่อนล้านะ แข่งเป็นทีม ทีมละ 4 คน ในขณะที่คนหนึ่งโยนลูก อีก 3 คนต้องทำท่า Wall Sit Plank Squat และทีมไหนทำเวลารวมได้ดีที่สุด ทีมนั้นจะเป็นฝ่ายชนะ
เมื่อกี้เป็นไงบ้างเล่นเกม
ตั้งสติค่ะ
เหนื่อยมากท่าสุดท้ายเนี่ยแข็งเป็นวันเลยเนี่ยปาไม่ลงก็ดิ
ใครปาไม่ลงครับ
นี่
ตั้งสติ ก็ไม่คือวันนี้ลืมใส่คอนแทคเลนส์มาคิดว่าเกมเบาๆไม่ยากไงก็เลยแบบ
ใช่ตอนปลามันเบาไงแต่ตอนแทงเนี่ยไม่เบาเลย
คิดว่าท่าไหนเหนื่อยที่สุดครับ
แพงเหนื่อยที่สุด
คิดว่าทีมไหนได้ที่โหลดีกว่าคิดว่าทีมไหนได้ที่โหล
โอ้ไม่ต้องทีมไหนอะทีมเรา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 ตั้งสติ
แล้วคิดว่าทีมไหนจะชนะ
ทีมพี่เหวิน
ทีมติ้ง
คิดว่าทีมพี่เหวินคิดว่าทีมพี่ติ๊ง
ใช่
ก็มีสองทีมก็มีสองทีม
ตั้งสติค่ะ
คิดว่าที่เล่นเกมวันนี้ได้ประโยชน์อะไรบ้างครับ
ก็ตอนนี้นะคะบรรทายเป็นนิกกี้มินาจแล้วค่ะเพราะว่าสปอร์ตหนัก โอเคได้ฝึกสมาธิอะแต่ว่าเอาจริงๆแบบเหมือนเราไม่ค่อยมีสมาธิจริงๆแหละตอนโยน
เสียงคนรอบข้างด้วย เสียงคนรอบข้างด้วย
ก็ได้ออกกำลังกายครับได้ burn รู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นเนี่ยแขนยังสั่นอยู่เลยนะ
ได้ความสามัคคีไง
พี่ฟ้า
ก็ได้ออกกำลังกายค่ะ
โอเคครับพูดความรู้สึกหน่อยเมื่อกี้เป็นไงบ้าง หัวหน้าทีม
เอาเลยเหรอ
เอาเลยพูด
กดดันน่ะ
ไม่กดดันสนุก
แล้วท่าไหนยากที่สุด
ท่าไหนยากไม่มีท่าไหนยากเลยง่ายทุกท่าเลยแต่แค่
เพราะทีมเราคือโยนลงเร็วมากทุกคน
จริง
นี่พอดี
มันไม่เห็นเหรอพี่
จริง
งงมากยังไม่ทันได้
งั้น
ไม่เหนื่อยเลย
เรามั่นใจไหมว่าทีมตัวเองชนะ
ไม่เหนื่อยเลยไม่เหนื่อยเลย
ถึงเราไม่ชนะทีมอื่นๆแต่ว่าเราก็ชนะใจทีมด้วยกันเอง
เออ happy มาก
ใช่เพราะเราสามัคคีกันมาก
ไม่มีเราไม่ได้เป็นคนขี้เมา
ท่าไหนยากที่สุด
โยนยากสุด
เออโยนยากสุด
คิดว่าทีมไหนจะได้ที่โหล่วันนี้
ทีมงานเป็นคนประกาศละกัน
รู้แต่ชนะก็คือแถวๆนี้แหละ
คิดว่าเป็นยังไงบ้างที่เล่นเกมเมื่อกี้ความรู้สึก
คิดว่าทีมติงต้องโดนปรับแพ้
เพราะอะไรครับ
เพราะอะไรคะเพราะอะไร
เพราะว่า
ถึงบัวจะเป็นคนเชียงใหม่ก็จริงแต่บัวไม่ควรอู้
แต่ว่านัทก็เป็นคนเชียงใหม่ไง บัวก็ไม่อู้เพราะบัวพูดไม่ได้
เขาอู้ไม่ได้
เอออู้ไม่ได้
ทีมเราน่าจะชนะทีมเราชนะแน่นอน
คิดว่าทีมตัวเองชนะใช่ไหมครับ
ชนะ
แน่นอน
แล้วคิดว่าทีมไหนได้ที่โหล่
ก็รู้ๆกันอยู่
ทีมพี่เอกแพ้แน่เลย
เฮ้ย
ไม่ต้องพูดชื่อทีมหรอก
เรามั่นใจจากไหน คิดว่าท่าไหนยากที่สุด ทีละคนเลยครับ
ท่าปลาเนี่ยแหละปลาเนี่ยแหละปลาเนี่ยแหละ
ความยากของเกมคืออะไรครับเล่าให้ฟังหน่อย
คือเสียงดัง
ไอ้นะแล้วไอ้นะ
ไม่มีสมาธิ
แอนแรง
เออใช่แอนแบบว่า
โอเคครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาประกาศรางวัลผู้ชนะที่เล่นเกมปาลงช้าเพื่อนลานะไปเมื่อกี้นะครับก็ สำหรับทีมที่เอาทีมที่2ก่อนนะครับทีมที่2จะไม่โดนอะไรแล้วก็ไม่ได้อะไร
ตื่นเต้นเลยอ่ะ เฮ้ยขนลุกนี่เนี่ยขนลุก
แน่นอน
ขนลุก
สำหรับทีมที่ได้ที่2นะครับก็คือ ทีมพี่เหวินครับ ทีมพี่เหวินนะครับทำเวลาไปทั้งหมด3เกมรวมกัน9นาทีกับอีก24วินาทีนะครับ ทีมที่ชนะในเกมปาลงช้าเพื่อลานะเมื่อกี้นะครับ ก็คือ ทีมที่ชนะเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือ ทีมพี่ติ๊งนะครับ ทีมพี่ติ๊งทำเวลาไปทั้งหมดนะครับ6นาที42วินาที
นี่ขนาดพลอยนานนะ
ส่วนทีมที่ได้ที่โหลนะครับก็คือทีมพี่เอกนะครับ9นาที39วินาทีนะครับ แล้วก็สำหรับรางวัลกับบทลงโทษเดี๋ยวเราจะมาบอกกันในสัปดาห์ต่อๆไปนะครับ
Thank God It's Monday.